เอาเริ่ม
สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะวันนี้จะมา พาน้องหนิงเข้ามา
แจ๊ค
อันนี้หนิงเราไม่เจอกันมานานหรือยังอ่ะ
นานมากแล้ว
อันมองกล้องสิคะ
นานมากเลย
ป่าต้อง คนต่อไปครับคนต่อไปครับ
ในทุกคนค่ะ
เออ
ให้ติดหนิงก่อนเลย ให้ติดหนิงก่อนไม่ใช่
ไม่แกไม่ใช่แล้ว
ชื่อลูซี่ค่ะ
ลูฟี่ค่ะ
ลูซี่ค่ะชื่อจริงๆก็ลูซี่จังค่ะลูซี่จังไร
ดูสิ โอ้
สัญชาติสัญชาติญี่ปุ่นค่ะ ค่ะลูซี่ลูซี่จังนะคะ
สัญชาติญี่ปุ่นสันดานไทย
นามสกุลคุกิมิยะนะคะเดี๋ยวสิ
โอ๊ยไม่ได้นะ
คุกิมิยะนะคะ
เดี๋ยวสิอย่าพึ่งนะ
คนต่อมาค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ซาตูนซาตูน วันนี้พาป้าป้ามาเลี้ยงค่ะ
ทำงานอะไรอยู่คะ คนไหนป้าคะ
ก็ มากมาก
อ๋อ อ๋อคนนี้ป้า
ป้าแล้วก็ลุงมาเลี้ยงค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่ลุงอ๋อดูจากทรงผมแล้ว
แนะนำตัวหน่อย
ไอ้กูอ่ะ
คุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อพีรพัฒน์ครับนี่
นี่ เอาหน้าแฝงอะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเฮ้ยไอ้คนอื่น
ยี่เขินด้วยอ่ะ
อัน
กูเกินกูเกิน
อ่าอ่าสองคนก็ได้อ่า
ครับพอพอพอ
แบบว่า
เอ
ไม่ค่อยออกสื่อ
อ
ครับครับ
ลุงก็เลยนะ
ครับ
ครับ
หัวร้านนิดนึงค่ะลุง
วันนี้ลุง ลุงถอดหมวกกันน็อกได้แล้วลุง
มาจากโคเรีย
ไอ้น้ำตาไหลเลยเว้ย
เฮ้ยบอกให้ปิดดูแย่กว่าเดิมอีกเปิดเหมือนเดิมนะ
พอแล้วพอแล้ว มัน
พอ พอแล้ว
แล้ววันนี้ป้าจะกลับเมื่อไหร่คะป้า
ไม่ใช่ป้าค่ะ น้องสาว
น้อง
ลุงยิ้มโทรศัพท์
ไม่จบค่ะยังไม่จบ
โอ้สวยอ่ะ
ไปด้วยมาดามออร์แกนิกอย่าลืมนะคะใสๆโดดเด่นเด้งกว่าใครหรือเปล่า
เจ๊
น้องลุงขายบิวตี้ทีสิ
ลูซี่
ฮะ
ขายหน่อย ขายของเราหน่อย
บิวตี้ทีหน่อย
อ้าว ไม่ใช่กล้องเหรอไม่ใช่ video เหรอ
video ค่ะ
เอาเลย
ขายของเราหน่อยค่ะ
เอาก่อนใช้บิวตี้ทีนะคะหน้าใสวิงวิงเลยนะคะหน้าใสเด้ง
มาดาม
หน้าหน้าเด็ดออกปากมาแล้วติดอกติดใจ
เฮ้ย
เด็กออกปากว่า
อย่า
น้ำเดนเลย
อย่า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 
หน้าเด้งหน้าเด้ง
เด็กออกปากว่า
เอาใหม่สิเอาท่าเมื่อกี้เลย
ใช้บิวตี้ทีอันนี้หลังใช้บิวตี้ทีดูสิคะแตก
ไม่ครับ
มีฟอ
ต่าง
อันนี้เลิกใช้ครับ
พอแล้ว
ขอขอดูเริ่มใช้ไปหน่อย
เลิกใช้
อ๋อตอนนี้ใช้แล้วนะ
ยังไม่ได้ใช้ค่ะ
อ๋อคิดว่าใช้แล้วนะ